รุปนะคะ
โหลด เอาละครับผมจะชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับ ยังไม่ตัดอีก อ้าวยังไงกันเนี่ยบูสกายเนี่ย ไหนบอกว่าประกาศแล้วจะตัด ก็เอาช่างไฟมา แก้ไขปัญหาไฟก่อนนะครับเหมือนที่ราชดำเนินนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเรามี พ่อค้าแม่ค้าเยอะ นะครับแล้วก็ไฟอาจจะโหลด คือผมจะขึ้นเวทีมาชี้แจงกับพี่น้องที่เวทีปทุมวันและทางบ้าน ว่ามีคนร้องเรียนมาเยอะ ว่าตอนที่กำนันพูดเนี่ยทำไมทีวีบลูสกายถึงดูไม่ได้นะครับ ผมก็จะบอกว่าการรับชมบลูสกายเนี่ย มันดูที่เป็นจานดาวเทียมได้สองแบบ คือแบบหนึ่งเป็นจานโปร่งสีดำไอ้จานโปร่งสีดำยี่ห้อ PSI อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันใช้ดาวเทียมเขาเรียกว่าระบบ C band ของไทยคม ไทยคมตอนนี้มี2ดวงคือไทยคม5กับไทยคม6เมื่อก่อนเลยตอนกำนันไปแจ้งวัฒนะ ไอ้ฝ่ายที่กวนสัญญาณมันกวนไทยคม5ไทยคม6ดูได้ ปรากฏว่าต่อมาเนี่ย มันกวนสัญญาณทั้งไทยคม5ทั้งไทยคม6ดูไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าคนรับชมแบบที่สองคือเป็นจานทึบเล็กๆเช่น จานสีส้มของ IPM ไอ้นี่เรียกว่าระบบ KU band อันนี้ดูได้ อาทิตย์ที่แล้ว กวนสัญญาณทั้ง ดาวเทียมที่เป็นไทยคม5ไทยคม6ทั้งที่เป็น KU band ด้วย ก็มีการยื่นหนังสือกันไปปรากฏว่า KU band ไม่กวนแล้ว ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นระบบจานทึบจานเล็กเช่นจานส้มดูได้ แต่วันนี้ จานโปร่งสีดำ ที่เป็น C band ทั้งไทยคม5ไทยคม6ดูไม่ได้เลย และ ไทยคมเจรจากับบลูสกายต่อหน้ากสทช.เปิดช่องสำรองไว้1ช่อง วันนี้มีการขอจานดาวเทียม จากหน่วยงานบริษัทกสท.โดยคนที่ขอนี้ระบุเลยว่าสรส.เป็นคนขอจานดาวเทียมและ มีความเชื่อได้ว่าเอาไปกวนสัญญาณดาวเทียมครับพี่น้องฝีมือสรส.ครับพี่น้องครับที่กวนสัญญาณดาวเทียมในวันนี้ แต่ประเทศนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้ว ว่าการกำกับดูแลกิจการที่เกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์จะไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอีกต่อไป จะขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เป็นองค์กร ต่างหากจากรัฐบาลที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นหน้าที่ของกสทช.คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้กสทช.
มีหน้าที่กำกับดูแลตามกฎหมาย พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการประกอบกิจการกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นกสทช.มีอำนาจเต็ม วันนี้กสทช.ส่งรถตรวจจับสัญญาณ ออกไปจับดูว่ามีการกวนสัญญาณที่ไหนและถ้าเจอกสทช.ยืนยันจะดำเนินคดีกับหน่วยงานนั้นทันทีครับพี่น้องครับ และ การกวนสัญญาณวันนี้กวนรุนแรงมากกวนทั้งวัน ผมขอความกรุณาให้พี่น้องที่ดูบลูสกายทั่วประเทศ ใครอยู่ใกล้ สำนักงาน ประชาสัมพันธ์เขต ของกรมประชาสัมพันธ์ทั้ง8เขต ในภาคใต้มีอยู่ที่สุราษฎร์มีอยู่ที่หาดใหญ่ ในภาคกลางมีอยู่ที่จันทบุรี ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอยู่ที่ขอนแก่น ในภาคเหนือมีอยู่ที่เชียงใหม่ ในกรุงเทพมีอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ ไม่ต้องไปปิดก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวประกาศเสร็จพรุ่งนี้ไปปิดแล้วยุ่งเลย ไปสังเกตดูว่า มีความเคลื่อนไหวผิดปกติ ในเวลาที่บลูสกายถ่ายทอดรายการหรือเปล่า ถ้ามี ส่งข้อความ มาบอกทางบลูสกายหรือโทรศัพท์มาแจ้งกับเราจะได้ดำเนินการ นอกจากนั้น พี่น้องคนใดที่ดูบลูสกายแล้วทำงานอยู่กับบริษัทแคท หรือกสท.ถ้าท่านมีข้อมูล ว่าบริษัทกสท.ถูกรัฐบาลนี้ ใช้เป็นตัวทำหน้าที่ยิงสัญญาณดาวเทียมเพื่อกวนสัญญาณแจ้งให้เราทราบด้วย เราจะปกปิดชื่อท่านไว้เป็นความลับ แต่เราจะไปจัดการกับหน่วยงานที่ยิงสัญญาณทุกหน่วยงานครับพี่น้องครับต้องไปจัดการครับไม่งั้นไม่หยุด เขามีเป้าหมายอย่างเดียว ก็คือต้องไม่ให้กำนันสุเทพได้พูดกับคนทั่วประเทศ แต่ขณะเดียวกันวันนี้สรส.ขู่บลูสกายแล้ว ว่าถ้าขืนยังถ่ายทอดเวทีอีกจะดำเนินการ ผมก็บอกเหมือนกันว่า ยุคนี้รัฐธรรมนูญไม่ให้อำนาจรัฐบาลไปปิดสถานีได้คนปิดได้คือกสทช.สรส.มึงไม่มีสิทธิ์ปิดสถานีบลูสกายครับพี่น้องถ้าทำผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญแน่นอนทำไม่ได้ มันจึงเลือกวิธีการกวนสัญญาณ วันนี้มีที่สงสัยอยู่หนึ่งที่ ผมบอกให้ก็ได้ว่าเป็นที่ไหนเพราะส่งคนไปเฝ้าด้วย เราสงสัยที่บริษัทกสท.ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ส่งคนไปเฝ้าตั้งแต่เที่ยง แต่ยืนยันได้ว่าที่นั่นไม่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติแล้วถ้าเจอว่าเป็นที่นั่นพรุ่งนี้เราไปปิดแน่นอนโชคดีที่นั่นไม่มีพรุ่งนี้เปลี่ยนที่ไปดูใหม่ครับพี่น้อง ผมฝากพี่น้อง มวลมหาประชาชนศรีราชาด้วย ที่ศรีราชามีทั้ง ดาวเทียมไทยคมสถานีภาคพื้นที่นั่น มีทั้งบริษัทกสท.ที่นั่นอยู่ที่ศรีราชาถ้าไม่รู้สถานที่ search ใน Google พิมพ์คำว่ากสท.ศรีราชาแล้วท่านจะรู้อยู่ตรงไหนไปสังเกตดูด้วย ทั้งหมดที่เราต้องทำเนี่ยก็เพื่อให้การกระจายเสียงกระจายภาพของสถานีบลูสกายนั้นไม่ถูกกวนสัญญาณก็เลยถือโอกาสนี้ชี้แจงกับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่โทรมาถามว่าทำไมบลูสกายโทรไม่ได้ตอบง่ายๆคือฝีมือศูนย์รวมสัตว์ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ